สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เพชรยนต์ทุกท่านนะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ แล้ววันนี้ค่ะน้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถกระบะ 4 ประตูนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งบอกทุกท่านเลยว่าห้ามพลาดนะคะเพราะว่ามีคนมองหารุ่นนี้มาเยอะมากเลย แล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะอ่ะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะคะคันนี้นะคะได้เป็นหน้าแชมป์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Vigo Prerunner กระบะนะคะ 4 ประตูนะคะ กระบะยกสูง 4 ประตู 2.5e นะคะ ตัวนี้เป็น VN Turbo นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันกันเลย คันนี้ได้เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นหน้าแชมป์กระจังหน้าโครเมียม โลโก้อยู่ตรงกลาง ส่วนป้ายทะเบียนเดี๋ยวมีการเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นกรอบไฟฮาโลเจนนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะคะ ปรับขัดให้เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้เดิมเดิมทั้งคันเลย อันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำการปรับสภาพยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะ ดูสิยังสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ เราการันตีทุกคันนะคะที่เข้ามานะคะ การันตีรถทุกคันนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะคันนี้แล้วก็เล่มไม่มีชำรุดสูญหายด้วยนะคะอ่ะมาดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งคันนี้นะคะ ได้เป็นกระโปรงหน้านะคะ เป็นมีอินเตอร์คูลเลอร์เนาะเป็นหน้าแชมป์ของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจกมุมมองด้วยนะคะ กระจกงวงช้างมุมมองมองได้ 2 มุมด้วยนะคะคันนี้นะคะได้ด้านหน้าเท่ๆไปเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะคันนี้ก็ตีโป่งซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แม็กนะคะเนี่ยเลยนะคะ ในส่วนของดอกยางนี้นะคะ เราดูแลให้นะคะ ถ้ามันแตกลายง่านะคะ หรือว่าไม่มีดอกยางแล้วตรงนี้เรามีการเปลี่ยนให้นะคะ ได้เป็นอันนี้ได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ ก็ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ 2021 นะคะ ซีรีส์ยาง นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 นะคะทับ65 R17 นะคะ อันนี้ก็คือแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมีการลงน้ำยานะคะ กันสนิมให้ด้วยนะคะ ปีกนกเดิมๆนะคะ สภาพนี้บอกเลยว่ารับประกันโครงสร้างเดิมๆนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้าง กระจกมองข้างได้เป็นกระจกโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างกระจกด้วยนะคะ นี่เนาะก็มีตาสัญลักษณ์ Hilux VN Turbo นะคะคันนี้ได้ด้านข้างสวยๆเลยนะคะ ที่จับเป็นโครเมียมด้วยกระจกเดิมรอบคันน้ำหนึ่งเดินดูรอบๆคันแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะมีบันไดด้านข้างเนาะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ มาดูนี่เลยนะคะ กระจกเดิมรอบๆคันได้ด้านข้างสวยๆไปแบบนี้นะคะคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ นี่นะคะ นะมาดูซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างนะนี่น้ำหนึ่งให้ดูเลยปีกนกเดิมๆนะคะภายในซุ้มล้อสภาพสวยสมบูรณ์เดี๋ยวคันนี้ไปเก็บรายละเอียดให้ปรับสภาพให้เพราะรถทุกคันนะคะที่เพชรยนต์เรานะคะมีการปรับสภาพให้นะคะแต่ว่าหลายๆท่านบอกเฮ้ยอยากเห็นรถที่เพิ่งเข้ามาเข้ามาดูได้เลยนะคะเข้ามาดูได้เลยอย่าเชื่อนะคะอย่าเพิ่งเชื่อให้ทุกคนเข้ามาดูได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะถนนเสรีไทย68แยก1เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่ได้ไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะเนี่ยค่ะโลโก้อยู่ครบชัดเจนนะคะไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านหลังนะคะแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์เนาะก็มีที่กันกระแทกให้อันนี้เป็นกระบะ4ประตูช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนและตอนนี้เนี่ยฝนก็กำลังตกแบบชุ่มฉ่ำมากนะคะก็กระบะ4ประตูเนี่ยภายในก็กว้างเนาะนั่งสบายนะคะแล้วก็แบ่งอีกครึ่งด้านหลังเนี่ยก็บรรทุกของได้เนาะแล้วก็เนี่ยค่ะก็มี กันชนด้านท้ายนะคะ คันนี้สภาพสวยเนี่ยมีตาสัญลักษณ์วีโก้แชมป์นะคะ นี่อันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะแล้วก็มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันอีกสักหนึ่งรอบสักหนึ่งทีนะคะนี่ก็ไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ นะคะรถคันนี้นะคะนี่ดูด้านข้างมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนี่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะใครสนใจน้ำหนึ่งบอกเลยว่าสามารถฟรีดาวน์ได้เนาะเดี๋ยวน้ำหนึ่งบอกตอนท้ายดีกว่าอ่ะนะคะมาดูด้านข้างฝั่งนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกุญแจของเขานี่เนาะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพามาดูภายในกันบ้างดีกว่า มาดูภายในกันนะคะภายในคันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะได้เป็นเบาะผ้านี่นะคะเป็นเบาะผ้าคันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะเป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดพวงมาลัย4ก้านนะพวงมาลัย4ก้านเครื่องเสียงรองรับ CD วิทยุ FM AM นะคะได้นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตขึ้นมา นั่งนะคะแล้วก็ สตาร์ทรถนะคะให้ทุกท่านได้ฟังเสียงเครื่องไปพร้อมๆกันนะคะรวมไปถึงนะคะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันคันนี้ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 110,000 กิโลกว่าๆเองนะคะหน้าปัดนี้เนาะก็ มองสบายตานะคะนี่ภายในนะคะคันนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งขอดูข้อมูลก่อน มาดูข้อมูลกันนะคะรถทุกคันเราจะมีสคบไว้อยู่หน้ารถทุกคันเลยนะคะเป็น Toyota Vigo 2.5e Vntorbo นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 10,000 บาท คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 ปลายๆนะคะ หรือจะออกรถ0บาทก็ได้นะคะ ปี 2012 คันนี้จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ สีดำนะคะใหม่นะคะ 110,000 นี่ตรงกันเลยนะคะ ตรงกับหน้าจอเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คันนี้ลำดับเจ้าของนะคะ เป็นลำดับที่ 4 นะคะ เป็นลำดับที่ 4 เราจะบอกข้อมูลหมดเลยนะคะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้เนาะเนี่ยอันนี้เป็นรอยลายมือเลยนะคะ อันนี้ก็มีที่ใส่แว่นตาในส่วนของไฟนะคะ ถ้าดวงไหนไม่ติดเราก็มีการปรับสภาพให้ด้วยนะคะ ที่บังแดดนะคะ ไม่มีกระจกเนาะอ่ะมีกระจกอยู่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ คันนี้รุ่นนี้เนาะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งเพดานต่างๆนะคะ ภายในเนาะมาดูในส่วนของโครงสร้างกันดีกว่า น้ำหนึ่งบอกว่าคันทุกคันนะคะ เราโครงสร้างเดิมนะคะ นี่น้ำหนึ่งเปิดให้ดูเลยนะคะ ในส่วนของสปอร์ตเมคอัพนะคะ ตรงนี้นะคะ รอยสวยๆเลยนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์การันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ และในส่วนของน็อตอ่ะมาดูน็อตตรงนี้นะคะ นี่ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข น็อตเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ มีสติ๊กเกอร์บอกหมดเลยนะคะ เข้ามาดูได้นะคะคันนี้เนาะ4ประตูสีดำสภาพสวยสมบูรณ์เลย มาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง นี่นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย ได้ถุงลมนิรภัย 2 ใบนะคะ ได้ถุงลมนิรภัย 2 ใบเลยนะคะ กระเป๋าใส่เอกสาร กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ก็ มีทั้ง 2 เบาะทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ผู้ขับขี่น้ำหนึ่งขึ้นไปนั่งดีกว่า นี่นะคะ ก็นั่งสบายค่ะ 4 ประตูภายในกว้างอยู่แล้วนั่งสบายเนาะแล้วก็ไฟนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารด้วยนะคะอ่ะเปิดติดเนาะได้เป็นเบาะผ้า 5 สปีดนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเนาะอ่ะไปดูด้านหน้ากันต่อเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดห้องเครื่องให้ดูไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า อ่ะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า มาดูห้องเครื่อง มาค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้า อ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องเนาะเนี่ยค่ะเครื่องเดิมนะคะปั๊มเดิมเครื่องเดิมการันตีเลยก่อนที่จะถึงมือลูกค้าเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะมาดูในส่วนของคานด้านหน้ากันดีกว่าเนี่ยค่ะรอยเมคอาร์ตนะคะเดิมๆกลมๆคมๆแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นรอยแบบถลอกเล็กๆน้อยๆค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นฝากระโปรงปิดเนาะเนี่ยค่ะตัวเลขนะคะก็อยู่ครบ นะคะ ในส่วนของอันนี้ให้ดูคานหม้อน้ำด้านหน้านะคะ ให้ดูคานหม้อน้ำด้านหน้านี่ นะคะ แล้วก็ดูในส่วนของน็อต ฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ซีล ซิลิโคนนะคะ ฝากระโปรง จิกมีรอยเล็บ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีตาโตโยต้าอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นนะคะ สบายๆนะคะ 7,000 ปลายๆนะคะ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะออกรถ0 บาทก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ คันนี้นะคะย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะกับ Toyota Hilux Vigo p i l a n e r นะคะ 4 ประตูกระบะยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ 5 สปีดนะใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้เลย นี่เป็นรถที่สภาพยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะ มาสวยขนาดนี้เลยเนาะคันนี้นะคะเดิมนะคะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะคะ เราเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ เก็บรายละเอียดนิดเดียวเท่านั้นเนาะใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ เอาละค่ะนะคะ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างน้ำหนึ่งพาไปดูกระบะ4ประตูแล้วเนาะหน้าแชมป์ตัวนี้นะคะ ใครสนใจเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตยกลงก่อน มา โอ้ย <laughs> เมื่อกี้น่าตกใจเลย <laughs> ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ตามด้านล่างนี้นะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ